ได้ชิ้นงานมาหนึ่งชิ้นครับ เป็นงาน อาจจะเป็นสังกะสี หรือทองเหลืองตีแผ่น ขึ้นรูปเป็นคนตกปลา ได้มาจากเพื่อนครับ เพื่อนได้มาจากกองงานซึ่งเขาไปเหมามา น่าจะเป็นงานเก่านะครับ ต่างประเทศแน่ๆเลย ผ่านมือมาจากเพื่อนคนหนึ่งไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง แล้วก็จนมาถึงมือผม ซื้อต่อท่านมา เห็นเพื่อนบอกว่าเอาไปทำมาค้าขายอาจจะโชคดี ได้มา สองสาม วันแรก ค้าขายดี <laughs> ไม่รู้มโนไปหรือเปล่านะครับ แต่ สองสาม วันหลังมานี้ ก็กลับมาซบเซาเหมือนเดิม แต่จะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ผมถือว่างานเก่ามีความสวยงามคลาสสิก ถึงแม้จะเรียบง่ายก็ให้ความรู้สึกที่ดีครับ ชิ้นนี้ผมตั้งโชว์เอาไว้ เหมือนกับจะเป็นนัยยะว่า ตกปลาได้เยอะเลย <laughs> แต่ตัวผมเนี่ยไม่ตกปลานะครับ <laughs> กลัวบาป นี่ครับให้ชมนะครับ น้ำหนักเบา ไม่ทราบว่าเป็นงานของประเทศอะไร ถ่ายคลิปสั้นๆนะครับ จะได้มีอะไรโพสต์เล่นๆลงช่อง YouTube แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับ โชคดีมีความสุข